สวัสดีครับผม สวัสดีทุกๆ ท่านนะครับ มื้อนี้อ้ายครูกับพาพี่พาน้องออกมานี่ครับ ใส่เบ็ดคือเก่าล่ะพี่น้อง ฮวกเฮาเหลือแต่มื้อวานนี่ครับ คืนว่าสิไปยามบ่ได้ยาม ฮวกมันก็เลยเหลือหลายครับ ก็เลยมาพาพี่พาน้องมาใส่อยู่หนองหลวงบ้านเฮาล่ะครับพี่ เดี๋ยวเก็บบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งครับ นี่ครับ สภาพหมายของเฮามื้อนี้ อันนี้ครับ อ้ายครูก็ใส่ไว้นี่แหละนี่ อ้ายครูสิใส่เหยื่อจมลงน้ำไปประมาณจักข้อมือหนึ่งเด้อพี่น้อง ครับ บรรยากาศทำเลสวยๆ เลยครับ นี่ครับพี่น้อง หลังสุดท้าย ครูใส่ไว้นี่ครับ หลังเรือถีบเขาเจ้านี่แหละครับ สภาพหมายมื้อนี้ก็หนองหลวงนี่แหละครับ พี่น้อง ครับผม มื้อแลงมาติดตามกันครับ ย่างกลับมา <coughs> ติดครับพี่น้อง ตีแต่บ่ติดครับ มีตัวกินนะครับ ปลายเบ็ดขึ้นมาพันลูกอุ้มเลยครับ ครับ เติมเหยื่อกันครับ เอาละครับผม ได้เวลาออกมายามเบ็ดของเฮาแล้วครับ ค่ำคืนนี่ก็ โอ้ เดือนทรงหงายๆ พี่น้อง โอ้ย มีผู้เฒ่าเพิ่นว่า โอ้ย ปลามันบ่กินเบ็ดดอกยามนี้ มันบ่แม่นยามปลาเลาะแล้วว่าซั่น ลองเบิ่งครับว่าสิมีปลากินเบ็ดบ่ อ้าว หลังแรกก็เอาละพี่น้อง บ่มีกินจั่งใด นี่ครับ บ่มีว่าซั่น แจ๋วครับพี่น้อง อ้ายครูเก็บให้เบิ่ง โอ้ย นี่พี่น้อง แต้มแรก ปลาอีจน ปลากระสงนี่แหละครับ ที่อ้ายครูบอกว่าปลาช่อนอเมซอนนี่แหละ ขออนุญาตเก็บก่อนครับ ไปกันต่อครับ หลังแรกก็มีแต้มแล้วพี่น้อง รอลุ้นรอชมกันว่าหลังสอง หลังสามจะเป็นอย่างไร อ้ายครูใส่ไว้ 20 หลังครับมื้อนี้ บ่ใส่หลายนะครับ ใส่ได้พอได้อยู่ได้กิน ถ้าบ่ได้ก็บ่ต้องกินครับ หลังที่สอง เหยื่อหล่อนครับ เติมเหยื่อครับ หลังนี้ก็เอาแล้วพี่น้อง แต่ละเป็นปลาบู่ครับหลังนี้ โอ้ย หนองบ้านเฮานี่ปลาบู่หลายอีหลีครับ นี่ครับ นะ ให้ครูเก็บนะครับ ไปกันต่อครับผม แต้มที่สองมาแล้ว เป็นปลาบู่ครับ โอ้ย มีปลา มีเกล็ด มีไส้ของเขาบ่น้อเนาะ หลังนี้เป็นไง โอ้ย กุ้งมาตอมฮวกเฮาครับ โอ้ หลังนี้ติดพี่น้อง แต่อาจสิหลุด เบิ่งหัวเบ็ดผมโลด โอ้โห น่าสิจมลงไปพันใหม่ครับ อ่ะ เปลี่ยนเหยื่อครับ เอาละพี่น้อง หลังข้างหน้ามีโตครับ โอ้ย ปลาบู่อีกแล้ว นี่ครับ ไซส์ค่อนข้างใหญ่อยู่ครับ อ่ะครับผม เก็บไว้ครับ อีกโตนึงเลยพี่น้อง โอ้ ปลานี่ก็หลายครับ ปลากระสงนี่แหละ นี่ครับ ตัวนี้ตัวน้อยแหน่จักหน่อยครับ เห็นบ่พี่น้อง อ่ะ เก็บครับผม อ่ะ รอบแรกเรียบร้อยแล้วพี่น้อง ได้ปลาอยู่สี่ตัวครับ ปลากระสงใหญ่ตัวหนึ่ง กระสงน้อยตัวหนึ่ง แล้วก็บู่ใหญ่ตัวหนึ่ง บู่น้อยตัวหนึ่ง ครับ พอได้อยู่ได้กินอยู่ครับ เดี๋ยวครูสิพาพี่พาน้องย่างกลับขึ้นเบิ่งแล้วก็สิกลับบ้านแล้วครับ มื้ออื่นเช้าจั่งออกมาเก็บกู้กัน ติดตามครับผม นะครับผม สำหรับการยามเบ็ดเฮารอบหัวค่ำก็เรียบร้อยแล้วครับ สรุปได้สี่โตแล้วครับ บางแลงมีคนถามว่าอ้ายครูเอาฮวกมาทางใดน้อเนาะ ถ้าทางบ้านเฮาผู้ใดสนใจอะ เข้าไปติดต่อเด้อครับพี่น้อง ขีดละ 40 บาท ฟาร์มฮวกกบ คุณพ่อบุญโฮมครับ บ้านหนองแวงคำภูนี่แหละ ตำบลวังหลวง ใกล้ๆ บ้านหนองหลวงเฮานี่แหละครับ เดี๋ยวจั่งใดอ้ายครูสิถิ่มเบอร์โทรไปให้ สำหรับค่ำคืนนี้ไว้แค่นี้ครับผม เจอกันมื้อเช้าครับ สวัสดีครับผม อรุณสวัสดิ์ สวัสดียามเช้าครับ สำหรับเช้านี้ โอ้ อากาศเย็นสบายเลยพี่น้อง นี่ครับ อีสานบ้านเฮายามมื้อเช้าก็ค่อนข้างเย็นสบาย ยามมื้อเว็นครับ ฮ้อนแฮงครับพี่น้อง สำหรับพี่น้องที่บ่มีหม่องไปเด้อพี่น้อง ยามกลางวันฮ้อน มาเที่ยวนี่ครับ หนองหลวงบ้านเรา มีแพกลางน้ำ ไว้บริการนักท่องเที่ยวเด้อพี่น้อง มีอาหารเครื่องดื่มเย็นๆ ไว้คอยบริการ มีเพลงเพราะๆ ให้ฟังครับ มาได้ครับ พิกัดบ้านหนองหลวงครับ ตำบลหนองหลวงนี่แหละ อำเภอบ่อไร่ครับ จังหวัดหนองคาย อ่ะ ไปบัดนี้พี่น้องเฮา ไปเบิ่งเบ็ดเฮา หลังแรกเป็นจั่งใดน้อเนาะ คืนก็ได้ปลาบู่ไปตัวหนึ่งอยู่ โอ้ย ปลาหยังครับ ปลากระสงครับ หลังแรก สำหรับเช้านี้มา ไม่เอาอะไรเลย เหยื่อหายครับ ครับผม เก็บไปครับ เดี๋ยวถ้าหลังใดมีตัวผมไปถ่ายเบิ่ง โอ้ย เก็บมาที่เคิ่งทางแล้วพี่น้อง บ่มีโตเลย เอาละ แห้วซะละบ่เช้านี้ นะครับผม ติดตามกันไปครับ โอ้ย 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 หลังใดก็มิด หลังใดก็มีแท้เนาะ เนาะ อ้าว หลังนี่เบ็ดไปพุ้นแล้วครับ พี่น้อง เอาละ เอาละ อยู่ไหม เบ็ดถอนเลยพี่น้อง ไป ปึ๊บ แต่เสียดายเลยพี่น้อง ปลาตองตัวบักใหญ่ เนี่ย คือปูหล่อนครับ โอ้ย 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 อ่ะ จัดการก่อนครับ เนี่ยพี่น้อง โอ้ย ถืกปลาโดงับแท้ๆ ครับ โอ้ เสียดายครับ ตัวยังสวยเลยนี่ สิเก็บก็บ่ได้ละพี่น้อง มุ่นอุ้ยปุ้ยอยู่ อ่ะ ไปครับ เป็นเหยื่อนกเหยื่อกาต่อไป โอ้ย ปลาบู่น้อยพี่น้อง นะ ตัวนี้สิได้ปล่อยเพิ่นนะครับ เกาะมุมปากนี่เลยบ่ตายดอก ไป คืนอิสรภาพ ต่อไปครับ โอ้ หลังสุดท้ายหมูกูจูเลยครับ แม่งคันเบ็ดผม นี่พี่น้อง หลังเรือถีบที่เฮารีวิวเมื่อวานนี่ครับ มาเบิ่งกันครับ สิอยู่บ่ โอ้ย ปลาบู่อีกแล้วครับพี่น้อง ตัวไซส์สวยเลยครับ นี่ครับ เรียกว่าปลาค่อหาย อ่ะ เก็บกันครับ อ่ะ เรียบร้อยแล้วพี่น้อง สำหรับภารกิจเก็บกู้เบ็ดของเราเช้านี้ เห็นหน้าปลาอยู่สองตัวครับ ปลาบู่ไซส์สวยๆ ตัวหนึ่ง ก็อีกตัวหนึ่งน่าเสียดายครับ ปลาตอง โอ้ หางก็หาย โดนแทะเล็มจนเก็บบ่ได้แล้วครับ อ่ะ ครับผม สำหรับคลิปนี้ขออนุญาตเก็บภาพบรรยากาศฝากพี่น้องส่ำนี้ครับ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ